ค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีสำหรับวันอังคารนะคะ วันอังคารปลายเดือน <laughs> อังคารที่ 23 เดือนสิงหานะคะ หายกันไปหลายวันเลย คิดถึงกันบ้างไหม <laughs> ก็ขอโทษทุกคนด้วยนะคะ ก็ที่ห่างหายไปก็ไม่ได้ไปไหนค่ะ พอดีติดภารกิจของการเจ็บไข้ได้ป่วยของคนในบ้านนะคะ ก็มันห้ามกันไม่ได้เนาะนะคะ ทีนี้กลับมาแล้วค่ะทุกคนกลับมาแล้ว แล้วก็จริงๆไม่ได้หายไปไหนนะ ตัวเองก็เทรดอยู่เหมือนกัน ยังเทรดเหมือนเดิมนะคะ เพราะว่าเป็นเทรดเดอร์ full time อยู่แล้วนะคะ แล้วก็หาจังหวะเข้า แต่ว่าไม่ได้แบบถึงขั้นแบบต้องโฟกัส แล้วสามารถส่งไปให้คนให้ไปส่งไปให้ในห้องนักเรียนหรือห้องส่งสัญญาณได้นะคะ เพราะว่ามีอย่างอื่นที่ต้องโฟกัสมากกว่า ก็ อ่ะกลับมาแล้วมาว่ากันกับน้องทองก่อนนะคะ ทีนี้วันจันทร์ไม่ได้ทำไปนะคะ ทีนี้เรามาดูทั้งสัปดาห์ก่อนนะคะ ว่าทองเป็นยังไงบ้าง วันอาทิตย์ที่ผ่านมามีคอร์สสอนนะคะ ก็คนที่ได้เข้าเรียนก็โชคดีไปนะคะ ได้โพยไปหลายตัวเลยนะคะ แล้วน้องก็วิ่งตามโพยด้วยจริงๆนะคะอ่ะทีนี้ดูค่ะ week สัปดาห์ที่แล้วจบแดงเต็มแท่งมาเลยแล้วคลุมขั้นเทรนด้วยนะคะ นี่คือขั้นเทรนของตัวของ week นะคะ คลุมแล้วนะคะ confirm ว่าลงเหลืออะไรคะทุกคน เหลือการกลับไปรับคนแล้วการลงกับแล้วลงของมาลงที่น้องลงมาเนี่ยใน week เนี่ยลงมาแบบเมื่อวานเนี่ยน้องลงมาต่ำสุดคือลงมาถึงแนวรับของ week ด้วยนะคะ เป็นการกลับมาย้ำของกลับเกินนะ น้องลงมาต่ำสุดตรง1727นะคะ 1727ลงตรงโซนนี้นะเมื่อวาน ทีนี้ถ้าใครฟังคลิปไว้แบบเมื่อนานเมื่อประมาณ 2-3 อาทิตย์ที่แล้วที่บอกว่าน้องขึ้นไป ตรงนี้น้องยังขาดการย้ำถ้าเรามอง เราจะเห็นชัดใน H4 กับ H1 นะคะ เดี๋ยวค่อยไปดูใน time frame ที่ย่อยกัน แต่ดูวิเคราะห์องค์รวมของสัปดาห์นี้ก่อนนะคะ สัปดาห์ที่แล้วลงมาเต็มแท่งนะคะ ลงมาเต็มแท่งแล้วกลับเกินมาแล้วด้วยนะคะ แล้วก็มาชนรับตรง week ด้วยนะคะ เป็นรับสำคัญด้วยนะคะ ตรง 30 เนาะนะคะ แล้วน้องก็เคลียร์เรียบร้อยนะคะ ลงทะลุมาถึง 27 แล้วน้องก็เด้งนะคะ ทีนี้พอเด้งเสร็จปุ๊บ มันก็จะตรงกับตรงนี้ที่เป็นกราฟเกินมาแล้วกราฟเกินคุมขั้นเทรนด้วยนะคะ ลงแน่ๆ แต่ขอกลับไปชวนเพื่อนก่อนนะคะ เพราะฉะนั้น วางเส้นรอไว้ก่อนใน week ว่าน้องจะสามารถขึ้นมาได้ถึงไหน ก็คือถึง บริเวณของ ที่เขาชนะไปก็คือขั้นเทรนนั่นเองประมาณ 1765 เนาะ กับอีกแนวหนึ่งก็คือให้อีกแนวก็คือปลายไส้นะคะ ก็คือโซนนี้นะ เดี๋ยวเลื่อนก่อน 54 ประมาณ 55 1754 1755เราได้แนวรับแล้วก็ แนวต้านที่ขึ้นไปที่น้องมีโอกาสขึ้นไปในโซน week แล้วนะทีนี้เราไปดูย่อยกันใน day ก่อนนะคะ ทีนี้ถ้าพอเรามาดู day เห็นอะไรคะทุกคน day ตอนนี้น้องลงมาแบบสวยงามเลยเนาะนะคะ เป็น saucer เลย ถ้าใครเรียนเรื่อง pattern นะคะ จะรู้ว่าตรงนี้น้องเป็น saucer ชัดเจนนะคะ แล้วก็น้องมีการลง1พัก1ลง1พัก1ลง2 แล้วตรงนี้พัก ตอนนี้วันนี้กำลังพักอยู่ ทีเนี้ย น้องการพักของน้องเนี่ยมันจะเป็นการแบบตรงนี้น้องลงมา2ไงลงมา2ทีเนี้ยมันจะตรงกับจุดที่น้องกลับไปรับคนนึกออกปะคะเพราะน้องหลุดมาตรงนี้เห็นไหมคะน้องหลุดมาลง1พัก1ลง1พัก1แล้วลงมา2เลยนะคะแล้วมาชนรับเห็นไหมคะที่บอกเมื่อกี้ว่าจะเห็นชัดใน time frame day หรือ H4 เนาะก็นี่ไงน้องมาชนรับพอดีซึ่งเป็นรับที่แบบเป็น head and shoulder ก่อนขึ้นน่ะชนไหล่ขวาพอดีนึกออกปะคะชนไหล่ขวาแล้วตรงนี้เป็นกราฟเกิน1ตัวที่น้องยังไม่กลับมาย้ำแล้วน้องกลับมาย้ำพอดีเลยเห็นไหมคะเจอสสค1เส้นแล้วน้องก็ขึ้นเลยนะคะเมื่อวานเริ่มไต่ขึ้นนะคะทีนี้น้องจะย้ำไปถึงไหนพอเผอิญเลย week เมื่อกี้ที่เราตีไว้ในเส้นนี้1754นี่คือตรงกันเลยนะกับ day นะคะเป็นมีความเป็นไปได้ที่น้องจะขึ้นไปถึงนี่นะคะอ่ะทีนี้ไปดูย่อยกันไปดูใน H4 กัน H4 เห็นอะไรคะทุกคน H4 มีอะไรให้เห็นบ้างอ่ะ H4 หลังจากที่น้องมาย้ำตรงนี้ไปแล้วเห็นไหมคะเป็นกราฟเกินขึ้นไปกราฟเกินที่เป็น V ด้วยนะคะยังไงน้องก็รับอยู่นะคะแล้วมาชนตรงนี้ เห็นไหมตรงนี้เป็น body ด้วยแนวรับตรงนี้มาขอความช่วยเหลือตรงแนวรับตรงนี้แล้วพอเป็น body น้องจะรับอยู่แล้วน้องก็เด้งเลยนะคะ อ่ะพอเด้งเลยตรงนี้สังเกตอ่ะทีนี้มาดูค่ะว่าตอนใน H4 ตอนนี้เขาพยายามแบบ เปลี่ยนลงมาจิใช่ไหมคะจินี้ไม่ได้ confirm แต่เขาก็ไม่ได้ทำ new low เห็นไหมคะ จิใดๆจิใดๆนะคะใน H4 จิใดๆก็คือจิใดก็ตามนะคะถ้าชนตรงแนวรับแล้วแสดงว่าเขาได้ซึมซับแนวรับจะแรงจากแนวรับตรงนั้นมาแล้วนะคะแล้วก็ แท่งต่อไปต้องเขียวตามทันทีแล้วก็ดาวห้ามเสียเด็ดขาดแล้วเห็นไหมคะตอนนี้ดาวยังเสียหรือยังไล่ดาวไปสวยเลยเนาะยังไม่ new low เลยเห็นไหมคะดาวยังไม่เสียสักดวงนะใน H4 ด้วย นะคะแล้วเช้านี้ทำกราฟเกินไปแล้วด้วยนะคะทำกราฟเกินไปแล้วใน H4 นะคะตรงนี้กำลังกลับมารับอยู่เพราะตรงนี้คือขั้นเทรน1ตัวละเห็นไหมคะแล้วเขากลับมารับแล้วเผอิญว่าน้องชนอะไรคะ ที่น้องได้ลงนี่ตรงนี้จะมีเทรนอยู่1ตัว นะคะเป็นเทรนน้องแบบไม่เชิงชนยังไงนะน้องหลุด speed พยายามเขาเรียกว่าตรงนี้มันเป็น speed line ขาลงถูกไหมคะเป็น speed line ขาลงแล้วน้องแทงทะลุขึ้นไปแล้วตรงนี้เหมือนกลับมารับประมาณนี้นะคะนี่ H4 ที่เราเห็นก็คือยังคงมอง buy นะทุกคน <coughs> ทีนี้พอมาดู H1 คือต้องบอกว่าตอนนี้เรากำลังสวนเทรนนะแต่เราวิเคราะห์จาก time frame week มาว่าน้องอ่ะเป็นกราฟเกินใน week confirm ลงแหละแต่ว่าน้องพอกราฟเกินเสร็จปุ๊บเราเข้าด้วยเหตุผลกราฟเกินไงเพราะฉะนั้นน้องจะต้องกลับไปรับคนถูกไหมคะเราก็ค่อยไปกดรอกด sell ที่แนวต้านของ week แต่พอ week อะระยะทางมันไกลไงทุกคนเราสามารถที่จะ buy ขึ้นไปได้นะคะอ่ะเก็บเพราะเราสาย day trade เนาะฉะนั้นเขา week เนี่ยเขาอาจจะแบบเฮ้ยใน week นี้มันมีตั้ง 4-5 วันถูกปะเพราะฉะนั้นเราก็อย่าเสียโอกาสไปรอ sell ทุกคนเราก็ buy ขึ้นไปบ้างนะคะทีนี้เห็นไหมคะตรงนี้ เป็นเหมือนคล้ายๆจะเป็น head and shoulder เนาะนะคะ แต่ว่าสังเกตว่าตรงเนี้ยตรงเนี้ยน้องพยายามเก็บแรงเนาะ เก็บแรงอยู่ แล้วตรงเนี้ยเป็นเขาเรียกว่าเป็นอะไรอะน้องทำเป็นกราฟพอดีกราฟพอดีไม่ไปเห็นไหมคะ ยังไม่ไปทันทีแล้วพอดีเมื่อตอนกลางคืนน่ะมันก็จบแบบตลาดมันกลางคืนแล้วไงก็ตลาดวายแล้ววันจันทร์ด้วยนะน้องก็ sideway ต่อแต่การ sideway ของน้องไม่ได้เสียดาวนะคะ แล้วเช้านี้มาน้องก็เปรี้ยงขึ้นไป พอเปรี้ยงขึ้นไปเสร็จปุ๊บเนี่ยเมื่อกี้ตีเทรนไปใน H4 ให้นะคะ เป็น speed line ขาลงมาเนาะนะคะ แล้วน้องสามารถไปยืนเหนือยืนเหนือเสร็จปุ๊บหลุดเทรนกลับมา test trend นะคะอ่ะทีนี้กลับมา test แล้วก็คือเหมือนเป็นกราฟเกินขึ้นไปอะค่ะ แล้วเหลือการกลับมาละการกลับมาย้ำทีนี้การกลับมาย้ำของเราน้องจะกลับมาตรงสองโซนไหนตรงนี้เลย ตรงข้อ1 1แนว1735จริงๆรอน่าจะตรงที่น้องอยู่ตรงนี้น่าสนใจนะคะ เพราะว่าเป็นจุดของ ถ้าเรียนเรื่อง Trend Index มาก็คือจะต้องรู้ว่าโซนนี้จะเป็นโซนที่น้องสามารถกลับมาย้ำได้ และเป็นโซนที่น้องกำลังอยู่ด้วยนะคะ จะรอตรง36กับ35ค่ะ จะรอ buy อีกทีนะคะสำหรับทองนะคะ แต่ว่าตรงนี้เราเสี่ยงก็ใช้คำว่าเราเสี่ยงเข้า ถ้าจะเข้าเราก็ต้องลดความเสี่ยง เพราะอะไร เพราะว่าเทรนมันเป็นขาลงลงมา เรากำลังสวนเทรนใหญ่ถูกไหมคะ ทีนี้พอกำลังสวนเทรนใหญ่แสดงว่าน้องอาจจะไปต่อตามเทรนเลยก็ได้ถูกไหมคะทีนี้ S เราต้องมี SL เสมอค่ะ ทีนี้ถามว่าตรงนี้เป็นดาวแท้หรือยัง ตรงนี้ยังไม่ใช่ดาวแท้ เพราะว่าเขายังหลุดไปไม่100%เพราะฉะนั้นดาวแท้อยู่ไหน ดาวแท้อยู่นี่ SL ตรง low เดิมนะคะ เพราะฉะนั้นเข้าออเดอร์ก็ต้องมี SL นะทุกคน อย่าลืมว่าตอนนี้เรากำลังสวนเทรนใหญ่เนาะนะคะ เพราะฉะนั้น ใครวันนี้เราจะ buy ทอง แต่เราจะรอ buy กันโซนนี้ก่อนนะคะ35โซน35 35ถึง30น่ะ ประมาณนี้นะคะ จะรอ buy นะคะ buy แล้วเสร็จปุ๊บเอาไปถึงไหน อ่ะ ทาบรอก่อน เราจะเอาถึงไหนนะ อ่ะมันจะไปถึงไหนให้เรา ถ้าลุ้นไปตามระยะกราฟ ถ้าเขาสามารถที่จะทำตรงนี้เขาเหมือนแบบทำกราฟเกินแล้วเนาะ แล้วถ้าเกิดเขากลับมารับ เขาจะต้องส่ง100ถูกไหมคะ เขาส่ง100จะส่ง100ให้เราได้ถึงนี่ พอถึงตรงนี้ปุ๊บ50ประมาณ50เห็นไหมคะ พอเขาส่งมาถึง50ได้เนี่ย มันจะเป็นการคลุมขั้นเทรนทางฝั่งนี้พอดีเห็นไหมคะ ถ้าเกิดเขาจบแบบเป็นแท่งสมบูรณ์แล้วคลุมได้นะทุกคน คลุมได้ด้วยนะ คลุมได้มันจะเป็นกราฟเกินที่ตัวใหญ่ขึ้น มันจะเป็นการส่งไปอีก combo หนึ่งนึกออกปะคะ ซึ่ง ที่เรารอ week ก็คือตรงโซนนี้กับตรงโซนนี้เห็นไหมคะ กลับไปย้ำ เพราะฉะนั้นมีโอกาสนะทุกคน แต่เราลุ้นไปทีละกราฟเข้าใจไหมคะ ลุ้นไปทีละกราฟ เอา100ส่ง100ของกราฟก่อนนะคะ ถ้าใครมีไม้สวยๆที่เก็บมาตั้งแต่เมื่อวานก็บังทุนไว้ลุ้นได้นะคะ ลุ้นได้นะคะ โดยประมาณนี้ค่ะสำหรับน้องทองนะคะ วันนี้เรารอ buy เนาะ แต่อย่าลืมว่าต้องเข้าออเดอร์แบบลดความเสี่ยง เพราะว่า เทรนหลักเป็นขาลงนะคะ เรากำลัง buy สวนใน week เพราะว่าเขาเป็นกราฟเกินลงมาแล้วรอแล้ว buy เพื่อกลับไปรับคนแล้วเราค่อยกด sell เพราะฉะนั้นออเดอร์ที่ปลอดภัยถ้าตามเทรนคือก็ต้องออเดอร์ sell เนี่ยปลอดภัยกว่า แต่ระยะมันได้ไงระยะมันไกลเราก็เอ้ยกว่าจะได้กด sell เนี่ยเราก็ buy สวนไปไหมอะไรประมาณนี้นะคะอันนั้นเข้า buy แบบลดความเสี่ยงค่ะทุกคนประมาณนี้ค่ะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย